ประเทศไทยกับยุคล่าอาณานิคม ที่มาและความสำคัญ การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกได้เข้ามามีอิทธิพลเหนือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา การที่ชาวตะวันตกต้องการเข้ามามีอำนาจในบริเวณแห่งนี้ เนื่องจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นด่านสำคัญระหว่างตะวันตกกับจีน และเป็นศูนย์กลางกลางทางทะเลที่ดีอีกด้วย ซึ่งภูมิภาคแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถตอบสนองวัตถุประสงค์ของชาติตะวันตกได้อย่างดี ถึงแม้ว่าประเทศในเอเชียระยะแรกนั้นไม่สนใจที่จะเปิดประเทศค้าขายกับชาติตะวันตกนัก ชาวตะวันตกพบอุปสรรคมากมายในการติดต่อค้าขาย ดังนั้นทางที่สะดวกที่สุดคือการเข้ามาครอบครองเป็นอาณานิคม จึงทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นเมืองขึ้นของประเทศอาณานิคม ประเทศไทยเองนั้นก็มีการติดต่อค้าขายกับชาวตะวันตกตั้งแต่ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ประเทศแรกที่เข้ามาทำการค้าขายในประเทศไทยก็คือโปรตุเกส ซึ่งเข้ามาในสมัยรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง การเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยานั้น ชาวตะวันตกมีจุดมุ่งหมายเพื่อการค้าและการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ศาสนาเป็นสำคัญ แต่เมื่อถึงพุทธศตวรรษที่ 24 ซึ่งเป็นยุคแห่งการล่าอาณานิคม หรือสมัยจักรวรรดินิยมของชาติตะวันตกอันเป็นผลมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป ทวีปเอเชียตกเป็นพื้นที่เป้าหมายของการหาแหล่งวัตถุดิบเพื่อป้อนเข้าสู่การทำอุตสาหกรรมในประเทศของตน วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาวิธีการปรับตัวของไทยท่ามกลางการล่าอาณานิคม 2. เพื่อศึกษาความเปลี่ยนแปลงของไทยหลังการเข้ามาของชาติตะวันตก 3. เพื่อศึกษาว่าไทยได้รับอิทธิพลด้านใดบ้างจากชาติตะวันตก คำถามวิจัย สยามในยุคนั้นปรับตัวอย่างไรท่ามกลางการคุกคามจากระบบอาณานิคม การเข้ามาของประเทศอาณานิคมในสยาม ปัจจัยที่ชักนำให้ยุโรปเข้ามาสู่เอเชีย และความสำเร็จของชาวยุโรปเป็นเรื่องที่สม่ำเสมอ ความแตกต่างอยู่ที่ระยะเวลาและความรุนแรงหรือความเฟื่องฟูเท่านั้นที่ทำให้สมัยอาณาจักรนิคมแตกต่างจากสมัยจักรวรรดิ การค้า สินค้า และการเผยแพร่ศาสนา และการแข่งขันระหว่างประเทศต่างๆ การสถาปนาจักรวรรดิโปรตุเกสซึ่งมีลักษณะเป็นสถานีการค้ามากกว่าอาณานิคมนั้น ได้รับการติดตามจากมหาอำนาจทางทะเลอื่นๆ มูลเหตุจูงใจในการเข้ามาของชาติตะวันตกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ ด้านการค้า เนื่องจากความต้องการแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องเทศ ยุโรปมีความต้องการที่จะทำการค้าโดยตรง ทำให้ชาวยุโรปต่างๆ เดินทางมาอินเดียและจีน ในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป ได้ทำให้มหาอำนาจตะวันตกต่างมีความต้องการวัตถุดิบและแร่ธาตุต่างๆ เช่น ตะกั่ว บอกไซต์ และยาง ซึ่งในภูมิภาคอาคเนย์ก็เป็นอาณานิคมที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุ การปฏิวัติอุตสาหกรรมนั้นได้ช่วยเร่งปริมาณการผลิตสินค้าให้สูงขึ้น และการปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ช่วยยกระดับฐานะของการครองชีพให้สูงขึ้น ทำให้ชาวยุโรปมีอำนาจในการซื้อสูงขึ้น และมีความต้องการสินค้าประเภทชา กาแฟ น้ำตาล ซึ่งสามารถซื้อได้ในราคาถูกจากภูมิภาคนี้มากขึ้น การเข้ามาของประเทศอาณานิคมในสยาม ปัจจัยที่ชักนำให้ยุโรปเข้ามาสู่เอเชีย และความสำเร็จของชาวยุโรปเป็นเรื่องที่สม่ำเสมอ ความแตกต่างอยู่ที่ระยะเวลาและความรุนแรงหรือความเฟื่องฟูเท่านั้นที่ทำให้สมัยอาณาจักรนิคมแตกต่างจากสมัยจักรวรรดิ การค้า สินค้า และการเผยแพร่ศาสนา และการแข่งขันระหว่างประเทศต่างๆ การสถาปนาจักรวรรดิโปรตุเกสซึ่งมีลักษณะเป็นสถานีการค้ามากกว่าอาณานิคมนั้น ได้รับการติดตามจากมหาอำนาจทางทะเลอื่นๆ มูลเหตุจูงใจในการเข้ามาของชาติตะวันตกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ ด้านการค้า เนื่องจากความต้องการแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องเทศ ยุโรปมีความต้องการที่จะทำการค้าโดยตรง ทำให้ชาวยุโรปต่างๆ เดินทางมาอินเดียและจีน ในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป ได้ทำให้มหาอำนาจตะวันตกต่างมีความต้องการวัตถุดิบและแร่ธาตุต่างๆ เช่น ตะกั่ว บอกไซต์ และยาง ซึ่งในภูมิภาคอาคเนย์ก็เป็นอาณานิคมที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุ การปฏิวัติอุตสาหกรรมนั้นได้ช่วยเร่งปริมาณการผลิตสินค้าให้สูงขึ้น และการปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ช่วยยกระดับฐานะของการครองชีพให้สูงขึ้น ทำให้ชาวยุโรปมีอำนาจในการซื้อสูงขึ้น และมีความต้องการสินค้าประเภทชา กาแฟ น้ำตาล ซึ่งสามารถซื้อได้ในราคาถูกจากภูมิภาคนี้มากขึ้น การปรับตัวภายใต้การล่าอาณานิคมของตะวันตก ภายใต้ยุคสมัยของการล่าอาณานิคมตะวันตกกำลังรุ่งเรือง ประเทศเพื่อนบ้านรอบข้างต้องถูกดูดกลืนเข้าสู่ภายใต้อำนาจของมหาอำนาจเหล่านั้น ประเทศไทยสามารถรอดพ้นมาได้อย่างเข้มแข็ง เรียกได้ว่าประเทศไทยไม่เคยเสียเอกราช แต่ก็ต้องยอมรับว่าแม้ไม่ได้เสียเอกราชให้กับใคร ดินแดนบางส่วนของไทยก็จำเป็นต้องเฉือนให้กับบางประเทศ เพื่อรักษาเอกราชของตนไว้ ท่ามกลางกระแสการพัฒนาประวัติศาสตร์ที่ดำเนินไปด้วยการต่อสู้ดิ้นรน โดยไทยได้เสียดินแดนดังนี้ เกาะหมาก รัฐเปรักหรือเประในมาเลเซีย ดินแดนเขมร ดินแดนสิบสองจุไทย ดินแดนฝั่งแม่น้ำสาละวิน และดินแดนฝั่งซ้ายและขวาของแม่น้ำโขง อิทธิพลและความเปลี่ยนแปลง การควบรวมประเทศราชโดยรอบสยามเข้าเป็นรัฐชาติสยามนั้น ถือว่าเป็นการล่าอาณานิคม เพราะเป็นการขยายดินแดนอาณาเขตของสยามไปยังดินแดน รัฐประเทศราช ล้านนา ล้านช้าง และมลายู ก็ถือว่าเป็นการสถาปนาแสวงหาผลประโยชน์ได้มาซึ่งการขยายดินแดนในดินแดนประเทศราช จากประชากรของประเทศราชซึ่งเป็นอีกดินแดนหนึ่ง อันหมายถึงการล่าอาณานิคมนั่นเอง แต่เป็นเพียงการล่าอาณานิคมภายในของสยาม ดังนั้นยุทธศาสตร์สำคัญของสยามคือการปรับตัวจากรัฐที่ถูกล่าอาณานิคม มาเป็นรัฐที่เข้าร่วมการแย่งชิงการล่าอาณานิคมของจักรวรรดินิยม อังกฤษและฝรั่งเศส สรุป การล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกได้เข้ามามีอิทธิพลเหนือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศอาณานิคมเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ด้วยจุดประสงค์เดียวกันคือแสวงหาผลประโยชน์ การที่ชาติตะวันตกเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยานั้น ชาวตะวันตกมีจุดมุ่งหมายเพื่อการค้าและการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ศาสนาเป็นสำคัญ เมื่อถึงพุทธศตวรรษที่ 24 ซึ่งเป็นยุคแห่งการล่าอาณานิคมหรือสมัยจักรวรรดินิยมของชาติตะวันตกอันเป็นผลมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป ทวีปเอเชียตกเป็นพื้นที่เป้าหมายของการหาแหล่งวัตถุดิบเพื่อป้อนเข้าสู่การทำอุตสาหกรรมในประเทศของตน การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกในคำให้การสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ชาติตะวันตกไม่ได้เข้ามาในไทยโดยตรง แต่ไทยได้รับรู้เกี่ยวกับการเข้ามาของชาติตะวันตกจากการบันทึกถึงของผู้เห็นเหตุการณ์และการบันทึก ได้กล่าวไว้ว่าชาติตะวันตกที่มีต่อจีนและประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้ามาของประเทศอาณานิคม เป็นการควบรวมประเทศราชโดยล่อสยามเข้ามาเป็นรัฐชาติสยามนั้น ก็ถือว่าเป็นการสถาปนาแสวงหาประโยชน์ได้มาซึ่งการขยายดินแดนในดินแดนประเทศราช จากประชากรของประเทศราชซึ่งเป็นอีกดินแดนหนึ่ง อันหมายถึงการล่าอาณานิคมนั่นเอง แต่เป็นเพียงการล่าอาณานิคมภายในของสยาม ดังนั้นยุทธศาสตร์สำคัญของสยามคือการปรับตัวจากรัฐที่ถูกล่าอาณานิคม มาเป็นรัฐที่เข้าร่วมแย่งชิงล่าอาณานิคมกับจักรวรรดินิยมอังกฤษและฝรั่งเศส